มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ สวัสดีครับทุกคน จากคราวที่แล้วเรารีวิวคาบุเทริออสไปนะครับผม ก็ขายแล้วมันไม่ครบ เพราะว่ามันไม่มีดาบ แต่คราวนี้ทุกคนเรามีดาบแล้ว นี่เลย เอาคาบุเทริออสลงมาก่อน นี่นะครับผมเราได้ดาบมาจากในเน็ตเลยนะครับผม ราคา 80 บาทเท่านั้นเอง ในสุดของเล่นเราก็ครบจนได้นะผม เราก็เลยมาทำรีวิวเพิ่ม ตัวดาบเนี่ยสวยงามมากเลยนะ นี่ตั้งแต่ปีอะไรเนี่ย ไหนดูข้างหลังของเล่นก่อนสิ บันได1996 1996 4 ปีบวก 22อุ้ย26 ปีแล้วเหรอเนี่ยกับของเล่นชิ้นนี้ นี่ มา เดี๋ยวเราเอาของเล่นเนี่ยมาเสียบที่มือ เป็นอันเสร็จสิ้นจัด สุดยอดเลย ไหนสุดเราก็ได้ดาบแล้วนะครับผม เท่ไปเลย รู้งี้นะ รอหาดาบตั้งแต่ตอนแรกอีกทีหนึ่งก่อนดีกว่า นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดาบกันใกล้ๆกันนะผม ตืดๆนี่ ครับผมยังไงก็คราวนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราสมใจแล้ว ไปกันไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมไปแล้วนะครับอ๋อลืมบอกไปว่าดาบมันชื่อ ไดโคเคน ชื่อดาบก็แปลกๆดี งั้นไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ